สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกจากช่อง CaptMod Channel นะครับ คลิปวันนี้เนี่ยจะเป็นการแนะนำ การเตรียมตัวสอบสัมภาษณ์ อของ ตำรวจสายปราบปรามนะครับ จะเป็นของบชนกับบชกพวกนี้นะครับ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดนะครับ เอ่อแล้วก็ส่วนคลิปวันนี้เนี่ยผมจะ มาแนะนำเรื่องการสอบสัมภาษณ์นะเพราะว่าตัวผมเองนะครับ ต้องไปสอบสัมภาษณ์วันพรุ่งนี้นะครับวันที่ยี่สิบห้านะครับ เดี๋ยวถ้าสอบสัมภาษณ์เสร็จเนี่ยผมจะมาทำคลิป รีวิวให้ดูนะครับว่า เอ่อ การสอบสัมภาษณ์เขาถามอะไรบ้างนะครับแล้วต้อง เข้าไปจะเจออะไรบ้างนะครับ ก็อย่าลืม ติดตามเป็นคลิปของพรุ่งนี้นะครับ แต่วันนี้ก็ จะมาแนะนำนะครับ เรื่องของการแต่งกายเรื่องเอกสารที่ต้องเตรียมนะครับ แล้วก็ สถานที่นะครับ ว่าอยู่ตรงไหนนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ก็คือการแต่งกายนะครับ อันนี้ เอ่อทางกองการสอบเนี่ยเขาเป็นคนบอกเองนะครับ ว่าต้องเป็น ชุดสุภาพนะครับ สวม เสื้อเชิ้ตแขนยาวสีขาวนะครับ ก็เอาง่ายคือเหมือนในรูปเลยนะครับ เป็นกางเกง ขายาว สีดำนะครับ หรือว่าเป็นสีเทาได้แต่ต้องไม่มี ลวดลายนะครับ สวมรองเท้าหุ้มส้นนะครับ แต่ขอแนะนำเป็นรองเท้าหนังรองเท้าคัชชูนะครับ จะดูดีนะครับ แล้วก็สิ่งที่ห้ามก็คือเขาห้ามใส่กางเกงยีนนะครับ แล้วก็ห้ามใส่รองเท้าแตะนะครับ และที่เพิ่มมาอีกอย่างหนึ่งก็คือเขาให้ใส่กางเกงขาสั้นนะครับกางเกงบ็อกเซอร์นะครับ เพราะว่าวันสอบสัมภาษณ์เนี่ย ผมว่าที่คุยกันกับเพื่อนนะครับ คิดว่าน่าจะ มีการ ตรวจร่างกายเพิ่มนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ แล้วก็ ในส่วนของสิ่งที่ต้องเตรียมนะครับ เรื่องเอกสารต่างๆนะครับ ก็จะมีบัตรประจำตัวสอบนะครับ ใครที่ทำหายในรอบรอบที่แล้วนะครับ ก็ สามารถปริ้นใหม่ได้นะครับ แล้วก็บัตรประชาชนนะครับ ที่ยังไม่หมดอายุนะครับ แล้วก็ต้องเตรียมปากกาไปด้วยนะครับ ปากกาส่วนตัวนะครับ ไว้ไปเซ็นชื่อตอนไปรายงานตัวนะครับ อันที่สี่นะครับ ก็จะเป็นเอกสารที่ผ่อนผันไว้นะครับ วันที่เราไปรายงานตัวเราได้ผ่อนผัน อย่างเช่น เอกสารสรต่างๆนะครับ ที่ผ่อนผันไว้นะครับ หรือว่าเอกสารเอกสารต่างๆนะครับ ที่ เอ่อที่เราต้องส่งไปทางสนแล้วสนไม่ได้ส่งให้เรานะครับ เราต้องนำไปยื่นเองนะครับ ก็นี่คือสิ่งที่ต้องเตรียมนะครับ วันนี้นะครับ ส่วนพรุ่งนี้การการจะไปเนี่ยต้องไปที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีนะครับ อยู่ที่อาคาร นานาชาตินะครับ อาคารนานาชาตินะครับ แล้วก็นี่อันนี้เป็นแผนที่นะครับ ในมหาลัยนะครับ ก็คือถ้าเราเข้าไปเนี่ย เราจะไปเจอ สะพานนะครับ จะมีชื่อมหาลัยแล้วก็เจอสะพานนะครับ เราก็ตรงยาวเข้าไปนะครับ สุดทางนะครับ เราจะไปเจอ วงเวียนน้ำพุนะครับ วงเวียนน้ำพุส่วน ตัวตึกของอาคารนานาชาติเนี่ยจะอยู่ ทางขวามือนะครับของ น้ำพุนะครับ ทางทางวงเวียนนะครับ ก็ก็จะเป็นอาคารนี้นะครับ ในรูปนะครับเนี่ยอาคารนี้นะครับ ก็สำหรับคลิปการแนะนำนะครับ อาจจะไม่มีอะไรมากนะครับ ที่อยากจะแนะนำก่อนก็คือสำหรับคนที่ สอบวันพรุ่งนี้หรือว่ายี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดหรือว่าในปีต่อไปนะครับ ก็อยากจะแนะนำว่าเรื่องการ ไปนะครับ ต้องตรงต่อเวลานะครับ เพราะว่า เขาจะมีเวลาระบุนะครับ อย่างผมเนี่ยลำดับที่สองร้อยหนึ่งนะครับเขาจะ ระบุเวลาไว้ที่แปดโมงถึงเก้าโมงนะครับ ถ้าอันนี้คือสองร้อยหนึ่งถึงสี่ร้อยนะครับ ถ้า คนในจำนวนนี้เนี่ยมาสายกว่าเก้าโมงนะครับเขาจะตัดสิทธิ์เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อที่ แนะนำอีกอย่างหนึ่งนะครับ ต้องไปให้ตรงเวลานะครับ คลิปการแนะนำวันนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรมากครับ แต่เดี๋ยวฝากทุกคนนะครับ เดี๋ยวรอติดตามคลิปพรุ่งนี้นะครับ เพราะว่าตัวผมเองเนี่ย จะเข้าไปสอบสัมภาษณ์เองนะครับ ผมจะพยายามจำข้อมูลมาฝากเพื่อนนะครับสำหรับคนที่สอบในวันที่ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดหรือว่าในปีต่อไปนะครับ ก็เดี๋ยว มาแชร์ข้อมูลให้นะครับว่า เข้าไปเนี่ยเจออะไรบ้างนะครับเขาถามอะไรอะไรยังไงนะครับ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว วันนี้พอแค่นี้นะครับ เดี๋ยวไว้รอติดตามคลิป การสอบสัมภาษณ์พรุ่งนี้นะครับ ขอบคุณครับ